วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆวาดโลโก้โอลิมปิก ก็ไม่ได้วาดซับซ้อนมาก แต่เราจะต้องรู้จักเครื่องมือ Pathfinder แค่นั้นเอง ไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันวาดยังไง เราจะทำการลากภาพที่วาดไว้แล้วไว้มุมซ้ายบนแล้วกันนะ โดยที่เราจะสอนแบบมือใหม่เลย ใช้ลูกศรดำหรือ shortcut ตัว V บนคีย์บอร์ด กดไปก่อน แล้วจากนั้นเราก็กดที่วัตถุที่เราต้องการจะลาก ซึ่งก็คือไอ้โลโก้โอลิมปิกที่เราวาดไว้แล้วเนี่ย จากนั้นกดใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ทำการลากที่มุมของมัน แล้วก็กด Shift ไปด้วย Shift ถ้าใครต้องการวาดแบบเนียบๆเนี่ย แบบให้คล้ายกับโลโก้ที่สุดเลยก็ไปก๊อปรูปมาจากอินเทอร์เน็ต คลิกขวากด copy image ใช่ไหม หรือภาษาไทยก็อะไรสักอย่างจะไม่ได้ละ แล้วก็เอามาวางที่ Adobe Ai มันก็จะได้ทั้งสมมาตรใกล้เคียงขึ้นมาหน่อย หรือสอง ใครอยากเอาแบบคร่าวๆช่วยๆ ก็เหมือนตัวอย่างที่เราจะวาดให้ดูเนี่ย ก็วาดวงกลมขึ้นมาเลย แล้วก็เอารูปนั้นอะมา place place ใกล้ๆกับวงกลมที่เราวาด เอาแบบใกล้ๆอะ เอาแล้วก็วาดแบบ อ๋อ อันนี้เป็นสีนี้นะ อันนี้ทับอันนี้อะไรแบบเนี้ย เราจะทำการวาดวงกลมขึ้นมาก่อน โดยกด shortcut L แล้วไม่ก็เลือกที่ฝั่งซ้าย True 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 ที่ฝั่งซ้าย แล้วก็ทำการ Shift และ Alternate เพื่อลากจากศูนย์กลาง และให้มันสมมาตร ถ้ากด Shift อย่างเดียวมันก็จะไปแค่แบบมุมที่เราลากอะ ลองไปเล่นดู ลองไปเล่นดู พูดก็น่าจะดูไม่ออก นี่ อันนี้คือเรากด Shift แล้วก็ Alternate ไปด้วย มันเลยยึดศูนย์กลางเป็นหลัก แล้วก็ซูมเข้าซูมออก ยกตัวอย่างให้ดู Ctrl B คลิกที่วัตถุ กด Copy จากนั้นกดที่คีย์บอร์ดตัว I เป็น shortcut เพื่อดูดสี ดูสีที่เราต้องการที่ Color กด Ctrl B วัตถุก็จะไปอยู่ข้างล่าง เป็น layer ข้างล่างของวัตถุที่เรากดไป แล้วเราจะแสดงให้ดูด้วยการคลิกสี เราคลิกที่วัตถุข้างล่างใช่ไหม แล้วเราก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว แล้วทำไมมันถึงไม่เป็นสีเขียวล่ะ เพราะว่าวัตถุสีฟ้ามันบังอยู่ไง นี่เราลากวัตถุสีฟ้าที่อยู่ข้างบน ขยับไปฝั่งขวาให้ดูแหละ แล้วก็จะเห็นวัตถุสีเขียว ประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะกลับมากันต่อ โอเค เรายังจำกันได้อยู่ไหมอ่ะ งั้นทวนอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือ หนึ่ง กดที่วัตถุสีดำ แล้วเราก็ Ctrl C สอง จากนั้นเราก็กด Ctrl B แล้วจากนั้นวัตถุมันก็จะอยู่ซ้อนกันแล้วใช่ไหม แต่ว่าอยู่ต่าง layer กัน แล้วก็กดไปที่วัตถุสีดำ ซึ่งไอ้วัตถุวงกลมที่เรากดอยู่เนี่ย มันคือวงกลมที่อยู่ layer บน อ่ะ ค่อยๆคิดตามไปนะ ปุ๊บ layer บนใช่ไหม แล้วเราก็กดย่อส่วนโดยใช้ Shift Alternate Shift Alternate อ่า โอเค แล้วจากนั้นก็จะได้วงกลมเล็กที่อยู่ตรงกลางวงกลมใหญ่ ซึ่งเป็นวงกลมเล็กที่อยู่ข้างบน layer วงกลมใหญ่ โอเค คิดตามทันนะ ถ้าใครไม่ทันก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง YouTube แล้วกัน ไปตอบ จะพยายามตอบให้ครบนะ โอเค จากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาว เราใช้ตัว I ดูดสี อ่า อันนี้ใช้กันไปแล้วเนาะ สอนไปแล้วเมื่อกี้นี้ ตัว I ดูดสี เลือกวัตถุที่เราต้องการดูดสี แล้วจากนั้นก็ไปคลิกที่สีที่เราต้องการ ก็ข้าม จากนั้นเราก็ทำการกดที่วงกลม คือเรากรุ๊ปมันอยู่แล้วใช่ไหม วงกลมใหญ่กับวงกลมเล็กมันก็อยู่ด้วยกัน เราก็ทำการ Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V ไปเลย สี่รอบ เพราะเราต้องการวงกลมสี่อันใช่ไหม แล้วก็กดไปเลยวงกลมสี่อัน โอเค ได้มาแล้ว แล้วจากนั้นก็ทำการเรียงวงกลมให้เป็นรูปร่างให้กับโอลิมปิก อันนี้ก็คือทำแบบชุ่ยมากเลยนะ แบบว่าไม่ได้เอาแบบมาทาบ แล้วนี้ก็วาดไปเลย <laughs> นั้นก็ทำการเลือก แล้วก็เลือกสีอะ เลือกให้มันเหมือนกับสีโอลิมปิก วงแหวนของโอลิมปิกนะ เลือก เลือกไป ตัวคลิกวัตถุกดตัว I จากนั้นก็คลิกที่สี โอเค เหมือนเดิมขั้นตอนนี้ไม่มีอะไร จากนั้นคลุมทั้งหมด โอเค เริ่มมาแล้ว Pathfinder จากนั้นเราก็กด divide แบ่ง อ่า โอเค สังเกตดีๆนะ ตอนก่อนเรากดอะ วัตถุมันจะแยกกันอยู่ใช่ไหม เป็นวงกลมแค่สองอัน แล้วก็เราซ้อนกัน พอเรากด Pathfinder ปุ๊บ มันก็จะตัดแบบดังรูปอะ นี่ เราจะทำให้ชัดขึ้นด้วยการวาดสี่เหลี่ยมไว้ข้างหลัง เลือกพื้นหลังสักหน่อย โอเคประมาณนี้สีม่วงแล้วกัน จากนั้นเราก็กดคลิกพื้นที่ว่าง แล้วก็ไม่ใช่ว่าง กดคลิกที่ไอชิ้นส่วนสีขาว แล้วเราก็กดลบเพราะว่าวงแหวนเราต้องการให้มัน ให้มันกลวงใช่ไหม แบบว่าให้มันทะลุผ่านแล้วเห็น background สีม่วงข้างหลัง แล้วก็กดลบ มันก็จะลบออกเพราะว่าเมื่อกี้เรากดตัดไปแล้วไง divide อารมณ์แบบตัดออกอะ อ่า ประมาณนั้น แล้วเราก็ซูมมาเก็บรายละเอียด ลบอันที่แบบเกินเกินขาดขาดอะไรอย่างงี้ อย่างตรงสีเขียวกับสีแดงเนี่ยก็มีอันที่เกินอยู่ ลบออก ก็ตกแต่งดูว่าอันไหนทับอันไหน อันไหนอยู่ในอันไหนประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมใช้ตัว I ดูดสีโอเค เสร็จแล้ว โลโก้โอลิมปิกของเราจัดแต่งซะหน่อย จึ๊บจึ๊บ ให้อยู่ตรงกลาง artboard นี่แน่ จากนั้นก็กด Ctrl ศูนย์ เพื่อซูม artboard ให้อยู่กลางหน้าจอ อันเป็นอันเสร็จ ถ้าคลิปนี้ช่วยเพื่อนๆให้เข้าใจขึ้นก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อไป ส่วนถ้าพูดไม่รู้เรื่องตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้ เผื่อจะได้ไปปรับปรุงในอนาคต สวัสดีครับ บ๊ายบาย